อืม กาแฟหนึ่งแก้วพร้อม คลิปนี้แม่พิมพ์ฝาก ในความแดง อืม ตำเมื่ออีกสองหน่วยเลยค่ะเพื่อนๆ อืม ฮะ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการสนับสนุน แม่พิมพ์ก็รักทุกคนค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ ตาสว่าง อืม อืม สุดท้ายแล้วค่ะเพื่อน อืม กินกับมะเขือ ตาสว่าง ตำมะม่วงยั่วๆค่ะ ไม่ได้ใส่หยังหลายดอกค่ะเพียงใส่ถาดมากินเลยค่ะ ไม่ต้องไปทายตอนตำดอก เวลามันบ่พอจ้ะเพื่อนๆอืมซ้ำนี่แหละค่ะ อืม เพื่อนๆอืม แซ่บ มาค่ะ อืม มะเขืออ่อนๆ อืม อืม ให้ความแดง อืม เร่งรัดเอาเลยจ้ะบ่ต้องมีวิธีรีตองต้องมาตำมาอย่างเนาะจ้ะเนาะ ตำเสร็จแล้วก็ มาค่ะ อืม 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 สุดท้ายแล้วค่ะเพื่อน อืม เร่งรัดเอาเลยจ้ะบ่ต้องมีวิธีรีตองต้องมาตำมาอย่างเนาะจ้ะเนาะ ตำเสร็จแล้วก็ มา อืม เร่งรัดเอาเลยจ้ะบ่ต้องมีวิธีรีตองต้องมาตำมาอย่างเนาะจ้ะเนาะ ตำเสร็จแล้วก็เทใส่ถาดมากินเลยค่ะ บ่ต้องไปทายตอนตำดอก เวลามันบ่พอจ้ะเพื่อนๆอืมซ้ำนี่แหละค่ะเทใส่ถาดมากินเลยค่ะ บ่ต้องไปทายตอนตำดอก เวลามันบ่พอจ้ะเพื่อนๆอืมซ้ำนี่แหละค่ะ อืม กินกับผักหอมปี อืม ให้ความแดง อืม ตำมันอีกสองหน่วยเลยค่ะเพื่อนๆ เป็นบ่ส่วงเป็นม่วงม่วง มา อืม อืม เร่งรัดเอาเลยจ้ะบ่ต้องมีวิธีรีตองต้องมาตำมาอย่างเนาะจ้ะเนาะ ตำเสร็จแล้วก็ เป็นบ่ส่วงเป็นม่วงม่วง อืม เรียกใส่ถาดมากินเลยค่ะ บ่ต้องไปทายตอนตำดอก เวลามันบ่พอจ้ะเพื่อนๆอืมซ้ำนี่แหละค่ะ ตำเมื่อนี้สองหน่วยเลยค่ะเพื่อนๆ น้ำปลาร้านัวๆค่ะเพื่อนๆอืม ผงชูรสใส่น้ำปลา น้ำตาล น้ำปลาร้าเขาธรรมดานี่แหละค่ะใส่หอมแดงลงไป ใส่ผักหอมปีลงไปแค่นี้ค่ะกินง่ายๆค่ะเพียงแค่นี้นะคะ ให้ดูกินไม่หมด เยอะตำเยอะจังเผื่อเพื่อนๆด้วยค่ะเผื่อเพื่อนๆคนไหน ง่วงนอนจะได้กินด้วยกัน อืม ก็ใส่ มะเขืออ่อนๆ อืม อืม ใส่หอมแดง อืม อืม แก้ง่วงได้ดีที่หนึ่งเลยค่ะ กินกับกาแฟเย็น กินอ่าง ทำมันเพื่อน อืม แซ่บ อืม น้ำฉ่ำๆเลย เห็นไหมค่ะอืม แซ่บๆน้ำกันจ้า กินย่ำเที่ยงย่ำบ่าย สวัสดีค่ะพี่น้องพี่น้องปองไปทุกคน มาค่ะแม่พิมพ์จะพามากิน ตำ มะม่วง เพื่อนใส่หัวหอมแดงกับ ผักหอมปี แซ่บ อืมซิมก่อนเลยจ้ะเด้อ ผงชูรสใส่น้ำปลา น้ำตาล น้ำปลาร้าเขาธรรมดานี่แหละค่ะใส่หอมแดงลงไป ใส่ผักหอมปีลงไปแค่นี้ค่ะกินง่ายๆค่ะ น้ำปลาร้านัวๆค่ะเพื่อนๆอืม ตำเมื่อนี้สองหน่วยเลยค่ะเพื่อนๆ ใส่หอมแดง อืม เร่งรัดเอาเลยจ้ะบ่ต้องมีวิธีรีตองต้องมาตำมาอย่างเนาะจ้ะเนาะ ตำเสร็จแล้วก็เทใส่ถาดมากินเลยค่ะ บ่ต้องไปทายตอนตำดอก เวลามันบ่พอจ้ะเพื่อนๆ อืมซ้ำนี่แหละค่ะ สุดท้ายแล้วค่ะเพื่อนๆ อืม